ครับก็เดี๋ยวผมจะ ขอเชิญของ กลุ่มพ่อบ้านนะครับมา test เก้าอี้ของเรานะครับก็ ครับเดี๋ยวให้ ลุงน้องลอง test นะครับ ว่า ชอบตัวไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวน้าจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้เหรอ
เป็นยังไงครับลุงน้องตัวนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่บอกราคานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ได้อยู่
นะ
สนามเดินป่า
อ่าครับลองนั่งดูครับ
อืม อ่าอันนี้ก็ได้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 พักคอ ได้พิง
อ่า
ได้พิงหน่อย
อ่ะครับสำหรับลุงลุงน้องชอบตัวไหนครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้ายายแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับน้าจะพามาดูเก้าอี้นะครับสำหรับที่น้าใช้ camping นะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวเราจะ มาไล่เรียงตามน้ำหนักนะครับก็ น่าจะมีตั้งแต่นะครับตั้งแต่เริ่ม camping เลยนะครับ แรกๆนะก็เป็นเก้าอี้ โลตัสบิ๊กซีนะครับก็ ยังอยู่นะครับเก็บไว้แล้วก็เริ่มไล่น้ำหนักลงมานะครับตัว แบบ เก้าอี้ที่แบบน้ำหนักเยอะก็มีนะครับเดี๋ยวนะจะชั่งให้ดูว่าแต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ใช้ยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะลอง test ให้ดูว่านั่งแต่ละแบบเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวแรกนะครับก็ เป็น แบรนด์นี้นะครับเดี๋ยวนะจะไม่ไม่พูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะเดี๋ยวไป หาดูกันนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ สำหรับตัวนี้นะครับก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ดห้า นะครับนี่เนาะตัวเลข หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ถือว่าเบานะครับมอไซค์นะครับแล้วเดี๋ยวน้าจะกางให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวไล่จาก อันนี้ก่อนเลยถูกสุดนะครับ นี้ราคา หลักร้อยนะครับ ถ้าใครที่ไปเดิน บิ๊กซีโลตัสน่าจะเคยเห็นบ่อยนะครับอันนี้สำหรับสายเริ่มต้นนะครับ ก็น้ำหนักเบาพื้นที่จัดเก็บเล็กนะครับแต่ก็อาจจะ นั่งไม่สบายมากหรือไม่ทนเนาะเดี๋ยว ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า ดู น้ำหนักนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับก็โลครึ่งนะครับ เนาะ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักโลครึ่งนะครับก็ถือว่าเบาแล้วก็ เล็กแต่เดี๋ยวลองกางดูนะครับเดี๋ยวจะกางให้ดูอีกทีว่าหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็นั่งให้ ความรู้สึกเป็นแบบอย่างไรนะครับ ต่อมาครับก็เริ่มเอาของหนักสักหน่อยนะครับ ตัวตัวนี้นะครับก็ หลายๆคนก็ใช้กันอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับ แล้วก็ปรับ เอนได้หลายระดับนะครับสามารถจนปรับจนถึงแบบ เอนนอนบนเก้าอี้ได้เลยนะครับหลับสบายตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวตัวตัวนี้นะครับดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนัก สี่ สี่จุดศูนย์เก้า นะครับก็ตัวนี้หนักสี่โลกว่านะครับ นี่นะครับ ใหญ่แล้วก็หนักนะครับแต่ก็แลกมาด้วยนั่งสบายครับ ตัวต่อไปนะครับเอาตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมาะกับสายมอไซค์นะครับหรือแบบ เดินป่านะครับก็จะคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นาเทสให้ดู ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับน้ำหนักอยู่ที่แปดขีดนะครับตัวนี้เบามากนะครับ นี่นะครับ สำหรับสายมอไซค์สายเดินป่านะครับ ก็น้าน้าจะไม่พูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูกันเอานะครับน้ำหนักเบาครับตัวนี้ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งที่นั่งสบายนะครับ แล้วก็ประกันนะครับมีประกันเหมือนกันแต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับก็หนักอยู่ที่ สี่ จุด สี่จุดสามเก้า นะครับหรือ สี่จุดสี่ นะครับถือว่าหนักเอาเรื่องครับเดี๋ยวลองกางดูนะครับ เดี๋ยวน้าจะลองกางให้ดูนะครับแต่ละแบบเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ยัง ถูกสุดเนาะ นี่ นี่ครับนี่ มีมีที่วางแก้วนะครับนี่ รูปทรง มีที่วางแก้วนะครับแต่ก็ตัวโครงเป็น อ่า เป็นเหล็กนะครับ เนาะแต่ก็น้ำหนักก็อย่างที่นาช่างให้แล้วนั่นแหละครับ เนาะ อืม อ่ะอันนี้ไว้ก่อน ตัวต่อไปนะครับเป็นเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวนะลองกางให้ดูนะครับ วิธีก็ถือว่าเป็นการดูวิธีกางไปในตัวเลยนะครับแยกผ้าไว้ต่างหากนะครับ อ่ะ ครับ ก็ถือว่า มันก็ไม่ได้กางช้ามากนะครับก็กางเร็วนะครับ นี่ก็เห็นไหมครับเสร็จแล้วอันนี้ขึ้นโครงเสร็จเนาะกระเป๋าก็เอาไว้เก็บของได้ นี่นะครับ นี่นะครับกางเสร็จเสร็จแล้วเนาะตัวนี้เบาเบาสุดนะครับแปดขีด นะครับ นี่เนาะ นะ ต่อมา ต่อมานะครับ <coughs> ใหญ่หน่อยนะครับตัวตัวนี้ก็ถือว่านั่งสบายปรับระดับได้สามระดับนะครับ ตัวนี้หนักหน่อยแล้วก็เปลืองพื้นที่จัดเก็บนะครับแต่ก็ก็แลกมาด้วยความนั่งสบายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ในฉายฉายาเขาคือเก้าอี้ดูดวิญญาณนะครับถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มก็จะรู้นะครับ กับนั่งสบายนะครับปรับเอนนอนได้นะครับ ตรงหัวนี่ก็เสริมไว้หนุนได้นะครับใส่เก็บกระเป๋า นี่ ตัวโครงเป็นเหล็กครับแข็งแรงปรับ ระดับได้นะครับสามสามระดับ อ่า นี่ ครับ มีที่เสียบแก้ว ครับ ตัวต่อไปครับเป็นแบบนี้น้ำหนักเบาเหมือนกันตัวนี้โลนิดๆนะครับ เอ่อตัวนี้เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะกางให้ดูนะครับ เนี่ย ก็ส่วนกระเป๋าก็เหมือนเดิมครับเก็บ ไว้ใส่ของได้นะครับ อืม นี่นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ไม่มีพนักพิงตัวนี้มีพนักพิงนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับตัวสุดท้าย เออที่นะเคยใช้มานะครับนี่ นะครับตัวนี้นั่งสบายจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ประกันตลอดชีพเหมือนกันนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักกับพื้นที่จัดเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าสายรถยนต์นะครับก็ มีไว้ก็ดีครับ นั่งสบาย ตัวนี้วิธีการก็คือ กางด้านนี้ออกนะครับแล้วก็ขยายด้านข้าง เดี๋ยว ใช้พื้นที่สักหน่อย นี่นะครับตัวนี้นะครับปรับปรับได้สี่ระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ นี่เนาะก็ปรับได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ มีกระเป๋าเก็บของนะส่วนใหญ่ก็จะไว้ใส่ใส่เจ้าตัวกระเป๋าของเขาเองนี่นะครับ นี่นะครับ
แล้วก็อย่าลืมดันตัวล็อกด้านหลังขึ้นนะครับ อันนี้นะยังไม่ได้ดันตัวล็อกด้านหลังนะครับ เดี๋ยว พอเราดันขึ้นแล้วด้านหลังก็จะ
ครับก็เดี๋ยวผมจะ ขอเชิญของ กลุ่มพ่อบ้านนะครับมาเทสเก้าอี้ของเรานะครับก็เดี๋ยวนะครับครับ ลุงลุงน้องครับขอเชิญหน่อยครับครับวันนี้ไมค์ครับ อ่าครับเดี๋ยวให้ ลุงน้องลองเทสนะครับ ว่า ชอบตัวไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวน้าจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้เหรอ
เป็นยังไงครับลุงน้องตัวตัวนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่ไม่ไม่บอกราคานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อันนี้ก็ได้อยู่
อ่ะครับลองตัวถัดไปเลยครับ
อันนี้ อันนี้ก็เล็กกระทัดรัดดี
เล็กกระทัดรัด
น้ำหนักเบาเนาะ
ครับตัวนี้น้ำหนักเบาครับ
อืม อืม อันนี้ก็
อืม เป็นเหมือนอึดอัด <laughs> มันห่อตัวอ๋อ
อ่า มันก็จะห่อตัวสำหรับคนที่แบบมี body เล็กๆหน่อยใช่ไหม
อืม อ่า
อืม
อืม ตัวต่อไปครับ
อันนี้ก็ สำหรับแม่บ้านแม่บ้านหุ่นหุ่นหุ่นเพรียว
อืม
ได้ แต่จะพิงหลังก็จะไอ้นี่นิดนึง
หงายท้อง
หงายท้อง ผมแปดสิบเจ็ดครับแปดสิบเจ็ด
อืม แต่ตัวก็แลกมาด้วยน้ำหนักเบานะครับ
อืมอ๋ออันนี้เหมาะอยู่แปดสิบขึ้นไป
อืม
เอนได้ปรับได้
เอนได้ปรับได้ ใช่ครับ ปรับได้หลายระดับ
วางแขนตรงนี้ได้
ใช่
นั่งจิบเบาๆนะอืม
อ่า
โอเคนี่
อ่ะ ครับ
เอออันนี้ใช้ได้ อ่ะอันนี้ อันนี้คิง
ดูครับ
อืมอ่าอันนี้ก็ได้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 พักคอ
ยิงก่อนบ่าย
ได้พิง
อ่า
ได้พิงหน่อย
อ่ะครับผมชอบตัวไหนครับ
ผม ผมให้คะแนนตัวนี้
อื
อ่าตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งด้วยดูอีกทีนึงตัวนี้ของแบรนด์
มอ่าโอเค
เค ทู เนาะน้ำหนักก็เบาปรับได้สามระดับ
ใช่ครับ เบา
ครับ
ประมาณสี่สี่โล
นั่งแล้ว นั่งแล้วหล่อครับนั่งแล้ว
อ่า นั่งแล้ว
นั่งแล้วดูดีครับ
เหมาะ เหมาะ เหมาะสมใช่ไหมครับ
เหมาะสมเหมาะสม
อ่า โอเค
อืม
ครับก็จนถึงท้ายคลิปนะครับ เราก็มาสรุปข้อมูลกันนะครับ ก็สำหรับน้านะครับ ก็จะสรุปให้ดังนี้นะครับ ก็สำหรับเก้าอี้นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมการใช้งานนะครับ จะดีที่สุดนะครับ น้ำหนักขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเลย เช่นสายมอไซค์ก็ควรขนาดเล็กน้ำหนักเบาเนาะ สายนั่งชิลธรรมชาติ แล้วก็ไปรถยนต์ก็ขนาดใหญ่ได้ น้ำหนักมากได้เนาะ สายเดินป่าก็ยิ่งต้องเล็กเข้าไปอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีให้เหมาะสมกับเราควรศึกษาข้อมูลเรื่องน้ำหนักเรื่องอแนวทางการ camping ของเรา แล้วก็ไปทดลองนั่งจริงนะครับ ที่ร้านตัวแทนของแต่ละแบรนด์ของแต่ละเจ้าก็จะมีตัวแทนอยู่นะครับ หรือไป camping แล้วก็ขอลองนั่งกับพี่ๆชาวแคมป์หรือเพื่อนๆได้นะครับ เขาจะใจดีนะครับ ชาวแคมป์เราจะใจดีอยู่แล้ว แล้วก็ให้ทดลองนั่งได้อะไรอย่างนี้ครับ หรือก็ไปขอนั่งทดลองที่ร้านนะครับ เราจะเพื่อเป็นการตัดสินใจเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะกับเราที่สุดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ